สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพูดจาภาษากฎหมายผมทนายเจษฎาครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ และดิฉันนะคะ ทนายดาวออนปรียางามสง่าค่ะ
ครับรายการพูดจาภาษากฎหมายกับสภาทนายความวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะแนะนำก่อนนะครับว่ารายการของเราเนี่ยจะทำโดยคณะอนุกรรมการโครงการเผยแพร่ความรู้กฎหมายผ่านสื่อสังคมออนไลน์สภาทนายความนะครับรายการของเราเนี่ยจะ ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook ของสภาทนายความทุกวันพฤหัสบดีเวลา 17 น.ถึง 17:30 น.นะครับแต่ถ้าท่านใดไม่สามารถสะดวกในการดูไลฟ์สดสามารถดูย้อนหลังผ่าน YouTube Channel แล้วก็ TikTok ได้นะครับเราจะตัดเป็นคลิปสั้นๆที่น่าสนใจมาเผยแพร่ให้ชมกันครับ
ค่ะและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็ร่วมพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ ใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากสอบถามประเด็นไหน สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ จะมีทีมงานคอยที่จะตอบคำถามท่านอยู่นะคะ และแน่นอนค่ะหัวข้อของเราในวันนี้นะคะพี่เจตแล้วก็ท่านนายกเอง
ครับ
วันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องของการเรียกเก็บดอกเบี้ยโหดผิดกฎหมายอย่างไร เพราะว่าตอนนี้โครงการพักชำระหนี้ของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินก็เรียกได้ว่ากำลังมาแรงเลยนะคะ
กำลังดังเลยครับ
ใช่ค่ะ ประชาชนหลายคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ เพราะว่าเรื่องของปัญหาหนี้สินเป็นปัญหาใหญ่ของประชาชน
ครับ
ถ้าเราพูดถึงหนี้ในระบบเอง แน่นอนว่ารัฐบาลอาจจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนี้นอกระบบขึ้นมาค่ะ เป็นเรื่องใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นมะเร็งร้ายที่จะคอยทำลายชีวิตของประชาชนเลยก็ว่าได้นะคะ
เราไม่ใช่มะเร็งธรรมดานะฮะมะเร็งขั้น4ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเรียกว่าระยะสุดท้าย
<laughs> มะเร็งเม็ดเลือดขาวเลยใช่ครับซึ่งหนี้นอกระบบเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นบ่อนทำลายอย่างที่คุณดาวบอกนะครับเพราะว่าการคิดดอกเบี้ยของเขาเนี่ย
ค่ะ
3% 5% 10% ต่อปีนะไอ้ต่อวันนะครับหรือต่อเดือน
ค่ะ
ไม่ใช่ต่อปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้อง
อืม
ประชาชนที่ประสบปัญหาในชีวิตประจำวันไม่รู้หันไปพึ่งใครก็ไปหันไปพึ่งเจ้าหนี้นอกระบบเงินกู้นอกระบบนะครับซึ่งก็จะ
ค่ะ
คือตัวเขาเนี่ยหาเช้ากินค่ำอยู่แล้วนะครับก็จะมีปัญหาในการชำระหนี้ชำระเงินต้นไม่หมดสักทีครับ
ค่ะ อืมค่ะ ก็ประสบการณ์โดยตรงก่อนที่จะมาทำรายการนี้อย่างดาวก็อ่านข่าวมาเองนะคะ บอกเลยว่าเจอปัญหานี้เยอะมากชาวบ้านต่างๆก็จะไปใช้บริการสินเชื่อนอกระบบเป็นจำนวนมาก
ครับ
ปัญหาที่ตามมาอย่างที่ทุกคนรู้ดีก็คือการเรียกเก็บดอกเบี้ยที่โหดมากๆวันนี้รายการของเราเห็นถึงปัญหานี้ค่ะ
ครับ
ก็เลยเอาประเด็นนี้มาพูดคุยกัน วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากดร.วิเชียร ชุบไธสงนายกสภาทนายความ จะมาร่วมพูดคุยกับเราในประเด็นนี้ ก่อนอื่นต้องขอทักทายท่านนายกก่อนค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับท่านนายกครับส
สวัสดีครับ
ะ
วัสดีครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ก็เป็น EP ที่ 7 ของโครงการเราแล้วนะครับแล้วก็เป็นครั้งที่
ค่ะ
2 ที่ท่านนายกให้เกียรติมาร่วมรายการของเรานะครับหัวข้อวันนี้เรียกเก็บดอกเบี้ยโหดโปรดทราบว่าผิดกฎหมายคราวนี้ผมอยากจะให้ท่านนายกชี้อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าคำว่าดอกเบี้ยโหดเนี่ยเราใช้เกณฑ์อะไรในการมาตัดสินว่าอันนี้ไม่โหดอันนี้โหดครับท่าน
ค่ะ
ครับเบื้องต้นดูข้อกฎหมาย
ครับท่าน
ค่ะ
กฎหมายกำหนดนะให้นะ เจ้าหนี้หรือว่าผู้ให้กู้เนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยได้ร้อยละเท่าไหร่
ครับ
นะมันต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดถ้าคิดเกินกว่านั้นถือว่าผิดกฎหมายแล้วถ้าคิดมากๆนะดอกเบี้ยสูงๆนะซึ่งประชาชนส่วนหนึ่งโดยเฉพาะคนที่ไม่เข้าถึง แหล่งเงินโดยเฉพาะแหล่งเงินในระบบ
ค่ะ
เวลาเขาจำเป็นเวลาเขาเดือดร้อนเนี่ย ดอกเบี้ยเท่าไหร่เขาก็สู้
ใช่จริงๆครับ
ในนาทีนั้นเขาเอาตัวเขารอดก่อนแต่พอมีการกู้ยืมเงินไปแล้วถูกทวงถามจากคนทวงถามหนี้นอกระบบ
อืมค่ะ
ประเภทใส่ชุดดำใส่หมวกกันน็อกอันนั้นเขาไม่สนใจวิธีทวงหนี้แล้วก็ที่สำคัญดอกเบี้ยเขาต้องเป็นไปตามที่คุยกันส่วนใหญ่ก็คือเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและประเภทโหดๆด้วยนะครับ
อืม
ครับไอ้คำว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดที่ท่านนายกกล่าวถึงเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้ที่เท่าไหร่ครับท่าน
โดยหลักทั่วไปของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะโดยเฉพาะมาตรา 654 เนี่ย
ค่ะ
เขาห้ามไม่ให้คิดดอกเบี้ยเงินกู้นี่เกินร้อยละ15ต่อปี
อ๋อครับ
ร้อยละ 15ต่อปีนะครับ
อืม ค่ะต่อปีไม่ใช่ต่อเดือนด้วยนะคะ
แต่ว่า ไม่ใช่ต่อเดือนครับแต่ว่าหนี้นอกระบบเนี่ยบางทีก็คิดต่อวันบางทีก็
ค่ะ เป็นรายวัน
คิดต่อเดือนบางทีก็คิดต่อแบบ7วัน
อ
ครับผมเพราะ
ดอืกเบี้ย
ม
ฉะนั้น
รอบหนึ่ง
ตอนนี้ท่านผู้ชมทราบแล้วนะครับว่าคำว่าดอกเบี้ยโหดก็คือคิดเกินกว่าที่อัตราที่กฎหมายกำหนดก็คือร้อยละ15ต่อปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ย้ำว่าต่อปีไม่ใช่ต่อวันหรือว่าต่อเดือนนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ไปใช้บริการสถาบันการเงินต่างๆ
ต่อปีครับ ถูกต้องครับ
ธนาคารต่างๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเจอดอกเบี้ยที่สูงกว่าร้อยละ15 ทำไมสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินต่างๆ สามารถที่จะเรียกดอกเบี้ยได้เกินร้อยละ15ค่ะ
ก็สืบเนื่องมาจากบรรดาสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือนอนแบงก์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ได้รับ อำนาจพิเศษนะจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะโดยอาศัยพระราชบัญญัตินะดอกเบี้ยนะเงินให้กู้ยืมของสถาบันการเงินนะพ.ศ. 2523 เขามีกฎหมายพิเศษรองรับ
ค่ะ
ให้สถาบันการเงินสามารถคิดดอกเบี้ยได้เกินกว่าร้อยละ15 ต่อปี
อื
นะเป็นการยกเว้นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา
ม
654
อืมค่ะ
เขาได้อภิสิทธิ์พิเศษว่างั้น
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเพื่อจะให้เศรษฐกิจเราสามารถที่จะขยับขยายได้เร็วขึ้นประมาณ
ค่ะ
ครับ
นั้นนะครับท่านเมื่อสักครู่ท่านพูดคำว่าแบงค์และนอนแบงค์ต่างกันยังไงครับท่านขอขยายเพิ่มเติมนิดนึง
คือแบงค์เนี่ยหมายความว่า
ครับ
คนที่ประกอบหรือว่านิติบุคคลที่ประกอบพวกธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายทั้งปวงไอ้นอนแบงก์ก็อาจจะเป็นพวกที่เกี่ยวกับบริษัทเงินทุนต่างๆนะครับอันนั้นเขาเรียกว่านอนแบงก์นะครับ
อ๋อธนาคาร อ๋อครับท่าน
แสดงว่าถ้าเกิดว่าประชาชนที่ฟังอยู่นะตอนนี้เกิดว่าทำสัญญากู้ยืมเงินกับประชาชนทั่วไปเองก็จะอยู่ภายใต้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินร้อยละ15ต่อปีแต่ถ้าเกิดว่าประชาชนหลายคนที่ไปทำธุรกรรมกับธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีกฎหมายที่จะรองรับไว้เป็นพิเศษสามารถเรียกอัตราดอกเบี้ยได้เกินร้อยละ15ต่อปีได้
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือเป็นไปตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเอง
ต้องแยกกันก่อน ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับ
และค่ะและต่อไปนะคะกรณีที่
ครับ
การกู้ยืมเงินค่ะระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้อย่างที่พี่เจสงสัยว่าค่ะ
ครับผม มันจำเป็นจะต้องมีการทำสัญญากู้ยืมกันไหมครับท่านหรือว่า ถ้าไม่ทำมีผลอย่างไรครับท่านอันนี้คือเราก็อาจจะต้องถามเผื่อเจ้าหนี้ดีๆไว้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
โดยหลักของกฎหมายนะครับนั่นก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 653 เขาบอกว่าหลักกฎหมายคือถ้ามีการกู้ยืมเงินกันเกินกว่า 2,000 บาท
ค่ะ
หากไม่มีนะหลักฐานอย่างหนึ่งอย่างใดลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิดนั่นก็คือฝ่ายผู้กู้ไว้เป็นสำคัญกรณีเช่นวันนี้ไม่สามารถที่จะไปฟ้องร้องบังคับคดีกันได้นั่นคือหลักกฎหมาย
อ๋อ ถ้ากู้ไม่เกิน
อืม
2,000 ไม่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือฟ้องร้องกันได้แต่ถ้าเกิน
ได้
อืม
2,000 เมื่อไหร่นะครับ
ต้องมีหลักฐาน
แล้วเขาเบี้ยวหนี้เราไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือเราไม่สามารถไปฟ้องร้องเขาได้
ฟ้องไม่ได้
คำว่าหลักฐานเป็นหนังสือผมขยายนิดนึงครับท่านนายกครับว่าสมมติผมจะยืมเงินคุณดาวผม
อืม
ครับ
ไลน์ไปบอกคุณดาวขอยืมสัก50,000ได้ไหมพอดีเดือนนี้ติดขัดเป็นไลน์อย่างนี้ได้ไหมครับท่าน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งในการที่มีการกู้ยืมเงินกันนะฮะ
อืม
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์
อ่
อ๋อ
นะซึ่งศาลให้การยอมรับแล้วก็คดีประเภทนี้ขึ้นสู่ศาลศาลก็มีคำพิพากษาให้ฝ่าย
าค่ะ
ลูกหนี้ที่แชทไลน์ไปยืมเงินแล้วก็มีการโอนเงินให้กันแล้วสุดท้ายผู้ยืมเงินไม่ชำระหนี้ เจ้าหนี้หรือว่าคนให้ยืมเงินก็สามารถที่จะใช้หลักฐานในการแชทไลน์กู้ยืมเงินกันไปฟ้องร้อง
อืม
ทางศาลได้ครับ
อืม
ครับก็คือถ้าเกิดเป็นการกู้ยืมเงินกันทางไลน์ทางอะไรที่มันสื่อสารได้ก็จะเป็นไปตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
ใช่
นั่นเองนะครับท่าน
ใช่ครับครับ
ค่ะก็แสดงว่าประชาชนหลายคนไม่ต้องกังวล ถ้าเกิดว่าหลายคนอาจจะคิดว่าโอเคต้องมีหลักฐานเป็นหนังสืออาจจะอยู่ในรูปแบบของสัญญาหรือว่าในรูปแบบของลายลักษณ์อักษรต่างๆหลายคนคิดว่าอ้าวทางไลน์แล้วจะไม่สามารถฟ้องร้องคดีได้ก็ต้องใจเย็นๆนะคะเพราะว่าวันนี้ท่านนายกก็บอกเองว่าสามารถที่จะใช้ได้แล้วก็มีคำพิพากษาของศาลออกมาเรียบร้อยแล้วอ่ะอีกคำถามหนึ่งค่ะท่านนายกถ้าเกิดว่าโอเคมีการทำสัญญากู้ยืมเงินกันเรียบร้อยค่ะอาจจะมีหลักฐานเป็นหนังสือแต่ว่า ในการทำสัญญากู้ยืมเงินกันเนี่ยค่ะไม่ได้มีการระบุในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเอาไว้เจ้าหนี้สามารถที่จะมาเรียกอัตราดอกเบี้ยย้อนหลังในกรณีมีการกู้ยืมเงินหรือในกรณีที่มีการผิดนัดสามารถที่จะเรียกดอกเบี้ยผิดนัดได้ไหมมี2กรณีค่ะ
แยกเป็นสองส่วนนะส่วนแรกนั่นก็คือไปดูกฎหมายเดิม
ค่ะ ค่ะ
กฎหมายเดิมในกรณีที่มีการกู้ยืมเงินกันและไม่ได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยเอาไว้สามารถคิดดอกเบี้ยได้ในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี
ค่ะ
แต่หลังจากวันที่ 10 เมษายน 2564 มีกฎหมายใหม่ออกมาในกรณีที่มีการกู้ยืมเงินกันแล้วก็ไม่ได้ตกลงกันเรื่องดอกเบี้ยเอาไว้อันนี้คิดได้แค่ร้อยละ3 นะคิดได้แค่ร้อยละ3แต่ถ้ามีการผิดนัดบวกอีก2คือไม่เกินร้อยละ 5
อืม ค่ะ อ
โอ้
นั่นคือหลักกฎหมาย
ืม
ลงมาเยอะเลยนะครับ
นะครับใช่ครับ
ผมจำได้ในปีนั้นค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องราวโด่งดังเลยออกเป็นพระราชกำหนดเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับว่ายกเลิกมาตรา7เดิมแล้วมาใช้มาตรา7ใหม่
ใช่
นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ คราวนี้คำถามคือถ้าเจ้าหนี้คิดดอกเบี้ยเกินร้อยละ15เนี่ยแน่นอนละมันจะมีที่เราคุยกันมามันจะมีทั้งทางแพ่งและทางอาญา
ครับ
นะครับในทางแพ่งเนี่ยมีผลอย่างไรบ้างครับท่านนายก
ในกรณีที่มีการเรียกเก็บดอกเบี้ยจากลูกหนี้หรือว่าจากผู้กู้เนี่ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไอ้ดอกเบี้ยที่เก็บเกินตรงนั้นถือว่าตกเป็นโมฆะ
ครับ
ค่ะ
ศาลมีสิทธิ์ในการที่จะหยิบยกขึ้นมาวิจัยเพราะมันเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน
ครับ
อื
ครับ
นะ
มและถ้าเกิดว่าดอกเบี้ยทั้งหมดเนี่ยถ้าศาลบอกว่าเป็นโมฆะทั้งหมดเลยแล้วลูกหนี้ได้มีการชำระดอกเบี้ยไปให้กับเจ้าหนี้แล้วแบบนี้ค่ะเราจะสามารถทำยังไงกับดอกเบี้ยที่ชำระไปแล้วในร้อยละ5หรือว่าร้อยละ10ต่อวันหรือว่าต่อเดือนยังไงบ้างคะ
อืม
ในกรณีที่นะลูกหนี้ชำระหนี้เกินกว่าอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะ ถือว่าเป็นการชำระหนี้ตามอำเภอใจ นะไม่สามารถที่จะเรียกคืนตรงนั้นได้แต่นะ
ค่ะ ค่ะ
เวลามีข้อพิพาททางคดีกันเนี่ยศาลจะนำดอกเบี้ยที่ชำระเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดในอัตราตรงนั้นนะไปตัดต้นเงิน
ครับ
อ
อ
นะไปตัดื
ืม
มครับ
ต้นเงิน นะ
ค่ะ
ตัดต้นเงินแล้วนะถ้าเหลือนะ แนวคำพิพากษาเนี่ยนะศาลฎีกาเนี่ยไม่แน่ใจแต่ว่าที่ประสบการณ์ตรงเนี่ยในกรณีที่ ไปหักหรือว่าไปตัดชำระต้นเงินแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีเงินคงค้างเหลืออยู่นะที่ชำระเกินไปเนี่ย ศาลเคยมีคำพิพากษาว่าไอ้ตัวโจทก์คือผู้ให้กู้เนี่ยต้องคืน
อ๋อหมายความว่า
นะฮะ
อืม
ชำระ ท่วมชำระดอกเบี้ยที่สูงเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด
ท่วมเงินต้น
สูงจนท่วมเงินต้นและเกินเงินต้น
ใช่ ใช่
ศาลก็อาจจะสั่งให้คืนในส่วนนั้น
ใช่ครับ
อืม
อ๋อและคำว่าชำระหนี้ตามอำเภอใจ ท่านพอจะมันเป็นภาษากฎหมายเลยใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ควรชำระ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่เรายังไปชำระยังไปฝืนชำระตรงนั้นถือว่าเป็นการ
ครับ
ชำระหนี้ตามอำเภอใจ
อ
นะครับ
ครับ
ืมค่ะ
ในทางแพ่งอยู่นะครับ
เป็นทางแพ่งอยู่ครับเป็น
ค่ะ
ครับในทางแพ่งอยู่เนี่ย
ทางแพ่งอยู่ ครับ
ผมสงสัยว่า แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเจ้าหนี้โอเคแหละที่ท่านนายกบอกว่าดอกเบี้ยที่ชำระมา ไอ้ส่วนที่เป็นการข้อตกลงในเรื่องดอกเบี้ยที่สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ย
ครับ
เป็นโมฆะ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับหมายความว่าเจ้าหนี้จะไม่ได้รับดอกเบี้ยเลยเหรอครับท่าน
ได้รับดอกเบี้ยในส่วนที่ไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ครับท่าน
ค่ะ
ครับนะฮะ
อ๋อครับ
ครับ
สมมติว่ากำหนดไว้ว่าเรียกดอกเบี้ยร้อยละ20ต่อปีอ่ะมันก็จะเกินตามที่กฎหมายกำหนดแบบนี้
ครับ
เราจะให้มันเป็นโมฆะหมดเลยหรือว่าลดลงมาไม่เกินร้อยละ20ร้อยละ15ค่ะ
ที่
โมฆะเฉพาะส่วนที่เป็นดอกเบี้ย
ครับ
อ
ครับ
นะฮะครับ
โมฆะเป็นดอกเบี้ยแต่
ืม
นะครับ
ว่าเขายังคงได้ในส่วนที่เป็นถ้าเขาผิดนัด
ก็เป็นดอกเบี้ยผิดนัด
เป็นดอกเบี้ยผิดนัดตามที่ท่านนายกเกริ่นเมื่อตอนต้นว่า
ใช่ ใช่ครับ
อืมค่ะ
มาตรา7ลดลงมาเหลือแค่3บวก2เป็น
อื
ใช่ครับ
5% ถูกไหมครับถ้าไม่มีข้อตกลงกันเรื่องดอกเบี้ยก็จะเสียดอกเบี้ย
ม
3% แต่เมื่อผิดนัดเมื่อไหร่ก็บวกไปอีก2ก็เป็น
ค่ะ อื
ใช่ครับ
5% ครับผมเข้าใจแล้วครับท่าน
ม ค่ะก็ทางที่ดีถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าหนี้แล้วยังอยากจะได้ดอกเบี้ยอยู่กฎหมายก็ไม่ได้ห้ามในการคิดดอกเบี้ยแต่ว่าเราก็ควรที่จะคิดดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ15ต่อปีถ้าเกิดว่าคิดเกินปั๊บทั้งหมดที่คุณคิดอะค่ะคุณจะโมฆะหมดเลยในส่วนของดอกเบี้ยเจ้าหนี้ก็อาจจะได้แค่ดอกเบี้ยผิดนัดนะคะในกรณีที่มีการผิดนัดเท่านั้นก็คิดว่าร้อยละ15ต่อปีก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะก็ใครที่มีการคิดดอกเบี้ยที่เกินอัตราอยู่เนี่ยก็ไม่ควรทำเป็นการเอาเปรียบกับลูกหนี้เป็นอย่างมากเลย
ภาษาชาวบ้านเรียกเดือนละบาทสลึง
ค่ะ
ครับ 1.25 ครับ
ใช่ครับ
ครับคราวนี้เราลงมาดูในเรื่องของส่วนคดีอาญากันดีไหมครับคุณดาว
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้มีการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราค่ะ นอกจากที่จะพูดในเรื่องของทางแพ่งไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นทางอาญาบ้างเจ้าหนี้จะได้รับโทษอย่างไรบ้างคะ
ในกรณีที่นะ เจ้าหนี้หรือว่าผู้ให้กู้เนี่ยนะปล่อยเงินกู้ไปแล้วไปคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
คือ 15% สูงกว่า 15%
นะ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วกรณีเช่นนี้มันจะมีความผิดทางอาญาก็เป็นไปตามพระราชบัญญัตินะห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรานะซึ่งกฎหมายเดิมซึ่งมีใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2475 ตรงนั้นนะมีโทษจำคุก1ปีนะครับหรือปรับไม่เกิน
ค่ะ
1,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อ๋อ
แต่ต่อมานะปี 2560 มีการแก้กฎหมายเพิ่มโทษนะเ
ค่ะ
ครับ
ป็นโทษจำคุกนะ
ครับ
ไม่เกิน2ปีนะครับแล้วก็ปรับนะไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะ อื
อ๋อครับโอ้โห
นะ
ม
กฎหมายจริงๆออกตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยนะคุณดาว
ใช่ค่ะหลายคนอาจจะเข้าใจว่าคงในเรื่องของสัญญากู้ยืมเงินก็รับโทษทางแพ่งเพราะเป็นเรื่องของคดีแพ่งแต่ว่ารู้ไหมคะว่าเจ้าหนี้เนี่ยเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ยรับโทษทางอาญาก็คือจำคุกด้วยนะคะก็ต้อง
ครับ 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 อืม
ระมัดระวังแล้วก็อย่าทำผิดกฎหมายกันเลยดีกว่า
ครับ
ค่ะ
แล้วในการดำเนินคดีอาญาอะในทางแพ่งเนี่ย ตัวประชาชนเนี่ยจะต้อง ไปแจ้งความให้ตำรวจดำเนินการทางแพ่งได้ไหมครับ
ทางแพ่งนะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถที่จะรับเป็นคดีในการที่จะไปสอบสวนเป็นคดีอาญาได้
อ๋อ
ต้องไปดำเนินการในทางแพ่ง
ค่ะ
ครับ
โดยการยื่นฟ้องต่อศาลเท่านั้นครับ
อ
ครับครับครับ
ืมค่ะ
แล้วในส่วนของคดีอาญานี้เขาสามารถที่จะไปแจ้งความได้
ครับมี2ช่องทางในกรณีที่ใครก็ตามครับไปละเมิดต่อกฎหมายอาญาหรือพูดง่ายๆว่าไปกระทำผิด
ครับ ครับ
ที่กฎหมายบัญญัติไว้เป็นความผิดทางอาญานั้น
ครับ
ผู้เสียหายสามารถที่จะใช้ช่องทางนั้นก็คือไปแจ้งความร้องทุกข์ให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ครับ
นะกับ คนที่มาทำละเมิดต่อกฎหมายแต่ก็ต่อไอ้ตัว ผู้เสียหายนะ
ทำผิด ครับผม
ค่ะ
กับอีกทางหนึ่งนั้นก็คือนะสามารถที่จะไปฟ้องคดีเองไม่ว่าจะเป็นการ
จ้างทนาย
ท่านเข้าไปฟ้องคดีเองก็ได้หรือนะมอบหมายให้ทนายความเนี่ยไปดำเนินการในการเป็นผู้ฟ้องคดีแทนท่านครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าประชาชนทั่วไปเจอปัญหานี้อยู่ว่าถูกเจ้าหนี้เรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราแต่ว่าไม่มีเงินจ้างทนายแบบนี้สามารถที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความยังไงบ้าง
อืม
ครับ
คะ
ครับ
จริงๆสภาทนายความมีฝ่ายช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ยากไร้และไม่รับความเป็นธรรมกรณีเช่นว่านี้สภาทนายความยินดีที่จะจัดทนายความอาสานะเข้าไปช่วยเหลือท่านทางคดีโดยเข้าไปเป็นโจทก์
ครับ
คือฟ้องคดีให้ท่านโดยที่ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือว่าเสียค่าทนายความเลยนะครับ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันเช่นเดียวกันนะในกรณีที่ท่านตกเป็นผู้ต้องหาหรือตกเป็นจำเลยถ้าท่านยากไร้และไม่รับความเป็นธรรมกรณีเช่นวันนี้ทนาย
ค่ะ
อาสาของสภาทนายความก็สามารถที่จะไปช่วยทางคดี ให้ท่านได้ครับ
ครับก็คืออย่างพ่อค้าแม่ขาย
ค่ะ
พี่วินมอเตอร์ไซค์ที่แบบ ตกเป็นลูกหนี้แล้วไม่รู้จะหันไปพึ่งใครมาปรึกษาที่สภาทนายได้
ค่ะ ใช่
ยินดีเลยครับ
นะครับ ในส่วนของคดีอาญาเนี่ยเท่าที่ผมทราบมันจะมีเรื่องของอายุความด้วยใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับ อายุความในทางคดีอาญาโดยเฉพาะกรณีที่การคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะ
ครับ
ถ้าไปดูกฎหมายอาญาโดยเฉพาะเรื่องการกำหนดอายุความนั้นในกรณีที่ มีโทษนะฮะ มีโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง7ปีเนี่ยอายุความในคดีอาญาต้องฟ้องร้องหรือว่าแจ้งความดำเนินคดีภายใน10ปี
ครับ
อ
ครับ
ื
ในเรื่องนี้ไม่ได้มีอายุความของการจะต้องไปแจ้งความ3
ม
เดือนใช่ไหมครับท่านบางคนจะสับสน
ในกรณีที่ต้องไปแจ้งความหรือว่าฟ้องคดีภายใน3เดือนนั้นต้องเป็นคดีอันยอมความกันได้หรือว่าเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัวเช่นยักยอกนะ
ครับ
ค่ะ
ฉ้อโกงธรรมดา
ครับ
อืม
นะฮะ หมิ่นประมาท
ครับ
ค่ะ
นะฮะ ธรรมดาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ หมายความว่าการคิดดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเป็นคดีที่ยอมความกันไม่ได้
ไม่ได้เป็นอาญาแผ่นดิน
อืมเพราะว่าเป็นกฎหมายที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของ
อ๋อเป็นอาญาแผ่นดินเลย
ใช่รัฐเป็นผู้เสียหายด้วยนะครับนะ
ประชาชน อื มค่ะและถ้าเกิดว่ากลับมาคดีแพ่งกันบ้างนอกจากที่จะดำเนินคดีอาญาได้แล้วนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะไป เรียกเงินตามสัญญากู้ยืมเงินค่ะในกรณีที่เป็นเจ้าหนี้กลับมาในส่วนของเจ้าหนี้บ้างเรามีอายุความเท่าไหร่บ้างคะ
อืม
ต้องฟ้องร้องคดีภายใน10ปี
อืม
นะ
ครับ
อันนี้ต้องดูให้ดีนะต้องฟ้องร้องคดีภายใน10ปีแต่ถ้าสมมุติว่ามันครบ10ปีแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลยแล้ว
เลยกำหนดระยะเวลาที่จะฟ้องตามอายุความ10ปีแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้านะผู้กู้ไปทำบันทึกนะข้อตกลงยอมรับสภาพหนี้นะอันนี้อายุความอาจจะขยายไป
อ๋อหรือเผลอไปชำระสักงวดหนึ่ง
นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการถ้า อายุความมันขาดแล้วแล้วก็ฝ่ายลูกหนี้นะไปทำบันทึกข้อตกลงเขาเรียกว่าเป็นการรับสภาพความรับผิด
ค่ะ อืม
นะ
ครับเคยได้ยินเหมือนกันบางทีบริษัทที่เขาไปซื้อหนี้จากธนาคารซึ่งหนี้บางหนี้เนี่ยมันหมดอายุละ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการแบบชำระเข้ามา300 500มันเป็นการ เริ่มอายุความใหม่เลยใช่ไหมครับท่าน
มัน ถ้ามีการทำบันทึกนะถ้ามีการทำบันทึกนะครับ
อ๋อต้องทำบันทึก
ทำบันทึกว่ายอมรับว่าเป็นหนี้เท่านู้นเท่านี้หลังจากที่มันครบหรือว่าขาดอายุความไปแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการรับสภาพความรับผิด
ครับ
อ
ครับผม
นะ
ครับผม
ืมค่ะ
คราวนี้เราก็ได้ความรู้กันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะได้อาวุธติดตัวเลยครับผม
ค่อนข้างครบถ้วนเลย ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นความรู้ดีๆทั้งของลูกหนี้เองนะคะว่าจะต้องป้องกันตัวเองอย่างไรบ้างแน่นอนว่าจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นะคะว่ากฎหมายกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าไหร่ไม่เกิน 15ไม่รู้และเราจ่ายไปเราควรที่จะได้คืนสิอันนี้ก็คือได้รับความรู้จากท่านนายกเองนะคะว่าเป็นการชำระหนี้ตามอำเภอใจ
ครับ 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 อำเภอใจนะครับ
นี่ก็เป็นภาษากฎหมายเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของเจ้าหนี้เองค่ะรู้แล้วว่าเราควรที่จะเรียกดอกเบี้ยในอัตราเท่าไหร่แล้วไม่อยากให้ดอกเบี้ยที่เราเรียกนั้นกลายเป็นโมฆะทั้งหมดเลยนะคะเพื่อที่จะให้ได้เราได้รับประโยชน์สูงสุดก็ควรที่จะเรียกตามที่กฎหมายกำหนดจะดีกว่าและค่ะ
ครับ ครับ ก็คือร้อยละ 15ไม่เกิน
ร้อยละ 15
ไม่เกิน 115นะฮะ
ครับไม่งั้นคุณก็จะได้แค่5%
และ
ค่ะ
ครับ
ต้อง บันทึกหรือว่าเขียนไว้ในหลักฐานการกู้ยืมเงินไม่ว่าจะเป็นสัญญากู้ยืมหรือหลักฐานอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็ได้อีกความรู้หนึ่งนะคะก็คือว่าการทำสัญญากู้ยืมเงินกันเกินกว่า 2,000 บาทกว่านี่คือต้อง 2,001 บาทขึ้นไป
1 บาท ครับ
2,001 สลึงขึ้นไป
โอเคค่ะ 2,001 สลึงขึ้นไปถ้า 2,000 ถ้วนแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐาน
ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานฟ้องได้เลย
ค่ะ
เกิน
ใช่
นะครับ
กว่าเนาะภาษากฎหมาย
ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ใครยืมเงินก็ควรที่จะเขียน 2,001 สลึงอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีหลักฐานอะไรให้เรียบร้อยอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นเดียวกันก็คือการกู้ยืมเงินกันผ่านทางแชทไลน์
ครับ ครับ
ค่ะก็ฟ้องร้องได้เช่นเดียวกันข้อมูลครบถ้วนเลยแต่มีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะพี่เจที่เราพูดคุยกันก่อนที่จะเข้ารายการ
อืม ครับ ใช่ครับ โอ้ตลอดช่วงผ่านมานี้มีการแบบหลอกลวงฉ้อโกงออนไลน์กันเยอะแม้กระทั่งทนายความอย่างพวกเรา
ค่ะ ค่ะ
บางคนไม่ใช่ทนายมิจฉาชีพบอกว่าเป็นทนายไปสร้างเพจปลอมอันนี้อาจจะต้องให้ท่านนายกลองเล่าที่ว่าท่านประสบกับตัวท่านเองเลยรูปท่านเองหน้าท่านเองเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ คืออย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าไปดูในเพจศูนย์ร้องทุกข์ดำรงธรรมออนไลน์ นะฮะ ในนั้นนะจะบอกเลยบอกให้ติดต่อทนายความ นะแล้วให้ ID Line เอาไว้
ค่ะ
ID Line ตรงนั้นนะครับไปใส่รูปผม
อืม
แล้วบอกเลยว่าเป็นทนายวิเชียร
ค่ะโอ้โหแล้วรูปท่านนายกเป็นรูปท่านนายกเองที่ใส่ชุดครุยเนติ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจริงๆใช่
บัณฑิต
นี่ตามนี้เลยครับ
ค่ะ
เนี่ยให้ดูตามนี้เลย
โอ้โหอย่างนี้เลย
แล้วจริงๆใช่ ID ท่านหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวจริงใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยครับ
อันนี้คือตัวปลอม
นะฮะแล้วมีคนสูญเสียเงินไปประมาณ 400,000 บาทแล้วนะครับ
โอ้โหก็คือคนที่ add ไลน์เข้ามาคือเขามาปรึกษาคดีความหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมว่าท่านนายกเนี่ยเห็นรูปภาพนี้จะให้ความช่วยเหลือก็เลยมีการโอนเงินเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับนะมีการหลอกให้ลงทุนด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็หนักกว่านั้นอีกนะครับในเพจดังกล่าวเนี่ยนะเพจศูนย์ดำรงธรรมรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางนะไปอ้างถึงตำรวจไซเบอร์และสภาทนายความแห่งประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ตำรวจไซเบอร์กับสภาทนายความจับมือร่วมกัน
ใช่
นะคะ
นี่ผมอึ้งเลยนะเนี่ยโอ้ช่าง
<laughs> ตามนี้แหละ
ค่ะ
กล้า
แบบโอ้โหคือสองหน่วยงานร่วมกันที่จะให้ความช่วยเหลือแบบนี้เลย
ครับ
ครับ
แต่ก็คือยืนยันว่าไม่ใช่เพจจริงนะคะเป็นเพจปลอม
และไม่ใช่
ครับ
ID ของท่านนายกวิเชียรชุบชัยสงฆ์
ใช่
ใช่ครับ
นะครับ
นะคะ
อันนี้ต้องฝากนะพี่น้องประชาชนครับทุกวันนี้มิจฉาชีพเนี่ยนะโดยเฉพาะการหลอกลวงทางออนไลน์มีมากเหลือเกิน
ว่าจริงๆ
อืม
ท่านต้องระมัดระวังนะเป็นอย่างยิ่งท่านอย่าไปหลงเชื่อง่ายๆนะครับถ้ามีเหตุอันควรสงสัยยินดีที่จะให้คำปรึกษานะโดยสภาทนายความโดยทนายอาสาท่านสามารถที่จะมาปรึกษานะที่สภาทนายความก็ได้หรือตอนนี้เรามีทนายอาสานะนั่งประจำสถานีตำรวจอยู่ทั้งหมด203สถานี
ครับท่าน ครับ
อ
ทั่วประเทศนะ
ครับ
ืม
ครับหรือไปที่ศาลนะที่ศาลทุกศาลนะทุกแห่งเรามีทนายอาสานั่งให้คำปรึกษาอยู่ครับ
อื
ครับผมเพราะฉะนั้นก็ประชาชนก็มีที่พึ่งได้นะครับมีที่ปรึกษาได้ไม่ว่าจะเป็นทางสถานีตำรวจเองหรือที่ศาลเองหรือสภาทนายเองก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้อง add ไลน์
ค่ะ
วิเชียรตามเพจปลอมนะครับ
ค่ะเพราะว่าไม่ใช่ตัวจริงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่ากรณีที่ add ไลน์มานะคะอาจจะไม่ใช่กรณีเคสนี้แต่มีคนแอบอ้างว่าเราสามารถให้ความช่วยเหลือคดีแก่ท่านได้ฉันเป็นทนายความ
ครับ ครับ ครับ
เราจะมีวิธีการตรวจสอบว่าทนายคนนี้เนี่ยเป็นทนายความจริงหรือว่าทนายความปลอมยังไงบ้างคะ
ครับเบื้องต้นอย่างนี้ถ้าท่านไม่รู้จักทนายความท่านนั้นนะฮะ ท่านอย่าพึ่งนะฮะเชื่อ แบบสำเร็จรูปหรือ
ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดให้มีการสอบถามมาที่สภาทนายความสักนิดหนึ่งก่อนครับว่าเอ๊ะท่านนี่เป็นทนายจริงไหมนะครับอย่างน้อยสุดเนี่ยเป็นเรื่องที่จะทำการป้องกันไม่ให้ท่านถูกหลอก
วิธีการสอบถามนี้ควรจะมีข้อมูลอะไรบ้างครับที่เราจะต้องไปขอจากไอ้คนคนนี้ว่าเป็นทนายหรือเปล่าเพื่อมาตรวจสอบ
ในเบื้องต้นถามชื่อนามสกุลเขานะแล้วถามเขาซะก่อนว่าเขามีใบอนุญาตนะให้เป็นทนายความหรือไม่ถ้ามีขอครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้เขาถ่ายสำเนามาก็ดีหรือให้เขาส่งทางไลน์มาก็ดีแล้วท่านเอาตัวนั้นมาตรวจสอบนะที่สภาทนาย
ก็คือใบอนุญาตว่าความเปรียบเสมือนบัตรประชาชนใบหนึ่งอย่างนั้นแหละครับ
ใช่ครับ
หน้าตาจะเป็นสีฟ้าๆ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ไม่ได้เตรียมมา
นะฮะ
นะคะก็เดี๋ยวนี้คือในอนาคตนะคะจะมีการตรวจสอบผ่านระบบด้วยใช่ไหมคะ
ตอนนี้เรากำลังเร่งปรับเปลี่ยนปรับปรุงระบบของเราเพื่อให้ประชาชนนะเข้ามาทำการตรวจสอบสถานะการเป็นทนายความอยู่ครับ
ก็อนาคตนะคะก็
เป็นโครงการที่ดีมาก
ใช่ครับ
คิดว่าจะสร้างความสะดวกรวดเร็วให้กับประชาชนทั่วไปถ้าเกิดว่าเราสงสัยว่าคนนี้เป็นทนายความจริงหรือเปล่าสามารถที่จะขอนะคะเลขใบอนุญาตของเขามาตรวจสอบในระบบได้เลยถ้าเกิดว่าระบบนี้พร้อมเมื่อไหร่ทางสภาทนายความก็จะแจ้งให้กับทุกๆท่านทราบแล้วก็วิธีการใช้ระบบด้วยนะคะก็อีกไม่นานเกินรอ
ๆครับผม ครับ
ครับ
เลขใบอนุญาตก็เปรียบเสมือนหมายเลขบัตรประชาชนของคนไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
ก็จะเป็นหมายเลขประจำตัวของทนายความท่านนั้นๆ
่
ครับ
แต่ละท่านจะมีหมายเลขใบอนุญาตของตัวเอง
แค่หมายเลขเดียวเท่านั้นไม่สามารถที่จะใช้ซ้ำได้ถ้าเกิดว่าหมายเลขนี้เป็นของอีกท่านหนึ่งถ้าเกิดว่าใครมาแอบอ้างอีกคนแอบอ้างนั้นก็จะเป็นทนายความปลอมนั่นเอง
นะครับ หมายเลขเดียวเลย
ใช่ครับ
ครับผม
นะคะวันนี้ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนมากๆเลย
วันนี้โอ้โห มากๆเลยใช่ครับต้องขอขอบพระคุณ
นะคะต้องขอขอบคุณนะคะท่านดร.วิเชียร ชุบไธสงนายกสภาทนายความค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการของเรานะคะพูดจาภาษากฎหมายสำหรับในสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องหรือว่าประเด็นไหนที่น่าติดตามต้องรอติดตามหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ทนายเจตหรือว่าทนายดาวนะคะพูดคุยในประเด็นไหนก็สามารถที่จะ
ครับ
inbox เพจของทางสภาทนายความหรือว่าจะคอมเมนต์มาบอกกับเราได้เลยนะคะเรายินดีที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายของท่านค่ะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ เพจของเราด้วยนะครับติดตามเราแล้วจะได้รับความรู้ใหม่ๆอัปเดตด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านดร.วิเชียร ชุบไธสงนายกสมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
มากๆนะครับสวัสดีครับ
ครับครับด้วยความยินดีครับ
วันนี้นะคะค่ะวันนี้นะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะในสัปดาห์หน้าทุกๆวันพฤหัสตั้งแต่เวลา 17 น.ถึง 17:30 น.โดยประมาณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ